กะซมอนเด้ามกเกเข้าเนาะทำเยลาเนาะลาป็ดซินซินหุ่มเล็ก้อเนาะเจียวส้มหัวกระหวลักเจียวส้มอ่านบบรรยากาศกินเข้าไปเบืองกรรมก่อนทีรียกไปมัดทออย่งน่ะท่อสีสิบ หกสิบเท่าหกสิบเส้าอันหน้าสิบสองมีอังสีเมตรกระบูมีมมะอมะไรได้ไหนย่างต้นเดียวด้วยนเะม็นอะเมื่อวานที้ที่เจ้ามาเอาเราเลือดติดต้นเดียวก็พอปู่อให้เจ้า กระโบกโบธับนพื้นเนาะดินบอกกระโบธัน